ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับบทนี้ เราเราจะทำการนะครับ shift จากซ้ายไปขวานะครับ shift จากซ้ายไปขวา ทีนี้นะครับค่าเริ่มต้นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับจากซ้ายไปขวาก็ตรงนี้เป็นศูนย์ซะนะครับ เอ่อตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งนะครับ มันก็เท่านั้นเองนะครับจาก ตรงนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์นะครับ เอ่อเมื่อแปลงเป็นฐาน สิบหก นะครับได้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันไม่รู้จักฐานสองนะครับ C ตัวนี้นะครับ เราเราก็แปลงนะครับเราเลื่อนมาที่บินนะครับ แล้วก็นะครับเคลียร์อะไรต่างๆใช้หมดแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ เปลี่ยนเป็นฐาน สิบหก ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์ เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับเปลี่ยนเป็นฐาน สิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแต่เรากำหนดเป็นฐาน สิบหก ดีกว่านะครับแปดสิบ เราก็นะครับ พี เอ็กซ์ ค่าเริ่มต้นตรงนี้เราก็เปลี่ยนซะนะครับเป็นนะครับแปดสิบนะครับ ต้องตามด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ เสมอนะครับฐาน สิบหก แปดสิบ มันถึงจะเข้าใจว่าเป็นฐาน สิบหก นะครับ for loop นะครับ for loop นะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น cror นะครับ cror ก็คือจากนะครับ จากจากซ้ายนะครับจาก left นะครับไป right นะครับจากซ้ายไปขวานะครับ พี เอ็กซ์ ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเราใช้พอร์ตหนึ่งในการ simulate แต่เวลาอัดโปรแกรมเราต้องเปลี่ยนแก้ตรงนี้เป็นพอร์ตศูนย์นะครับแล้วก็อัดลงไปใน ไอ ซี นะครับ พอร์ตหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ header เปลี่ยนนิดนึงนะครับเพื่อความถูกต้องแต่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่มีผลอะไรนะครับเพราะมันเป็นคอมเมนต์นะครับตรง header จาก left to right นะครับ แอล อี ดี สามจุด ซี เราเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเป็น แอล อี ดี สี่ นะครับอันนี้ชื่อไฟล์ยังเป็น แอล อี ดี สาม นะครับแล้วก็ไฟล์นะครับเปลี่ยนชื่อซะ save as นะครับ เป็น แอล อี ดี สี่ นะครับ อย่าลืมจุดนะครับจุด C นะครับ หลังจากนั้นกด save นะครับเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี สี่จุด ซี ตรงนี้ยังเป็น แอล อี ดี สาม นะครับแล้วก็เลือกนะครับแล้วคลิกขวาแล้วก็ remove แอล อี ดี สาม ออกไปนะครับ แล้วเราก็ add นะครับ แอล อี ดี สี่ เข้ามานะครับ add แอล อี ดี สี่ ปุ๊บ add ปั๊บมาแล้วนะครับ cror นะครับก็คือ นะครับ rotate right นะครับ เครื่องหมายก็คือนะครับเครื่องหมายก็คือถ้าเกิดเราใช้ คำสั่ง shift แบบบทก่อนๆก็ใช้เครื่องหมายนี้นะครับแล้วก็ต้องมี if ไปด้วยแต่อันนี้นะครับ cror shift ยังไงมันก็หนึ่งไม่จะไม่หลุดออกไปนะครับหนึ่งก็ยัง วกกลับมาเดิมมันมันก็เหมือนกับบทที่แล้วนะครับมันก็หนึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มัน shift มาตรงนี้ shift มาตรงนี้แล้วก็ shift มาตรงนี้ shift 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 ไปเรื่อยๆพอมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็ shift มาหลักนี้ใหม่นะครับอัตโนมัติเราไม่ต้องใช้ คำสั่ง if เหมือนบท ก่อนหน้านั้นนะครับ มันก็เท่านั้นเองนะครับ เราแก้แล้วเราก็ add ไว้แล้ว โปรเจกต์ยังคงเป็น แอล อี ดี สาม เหมือนเดิมนะครับ ยังคงเป็น แอล อี ดี สาม เหมือนเดิม คือ add ไฟล์เข้ามาใหม่ภายใต้โปรเจกต์เดิมนั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ปุ๊บนะครับ output มา output นะครับ name of executable แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี สี่ นะครับ เวลาเรา burn ลง ไอ ซี นะครับ เราก็ L แอล อี ดี สี่ จุด hex burn ลงไป แล้วก็แก้ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมแก้นะครับ ถ้า burn ไอลงใน ไอ ซี นะครับ แก้เป็นพอร์ตศูนย์นะครับ แต่เราใช้พอร์ตหนึ่งในการ simulate หรือในการจำลองการทำงาน หรือในการ debug นะครับ เรียกเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับก็ compile นะครับ error ไม่มี warning ไม่มี ถูกต้องนะครับ debug นะครับ ลบ disassembly window ออกไปนะครับ px เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ เราก็ step over มาปุ๊บ มันก็เข้ามาใน loop for เห็นไหมครับ ศูนย์ เอ็กซ์ แปดสิบ หลังจากนั้นลูกศรชี้นะครับ แล้วก็นะครับดูลูกศรนะครับปุ๊บนะครับทำทีละบรรทัดนะครับปุ๊บนะครับทำไม่รู้จบใช่ไหมครับนะครับทำไม่รู้จบนะครับทำไม่รู้จบนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆลูกศรก็จะวกวนๆอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับนะครับ พอมันเลื่อนมาบิตสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ผ่านคำสั่งหน่วงนะครับ แล้วก็มาทำบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ปุ๊บหนึ่งตัวนี้จะ shift มาอยู่บิตที่เจ็ดลองดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเรากด run นะครับ เพื่อดูภาพรวมของโปรแกรม แล้วก็กด run นะครับ แอล อี ดี มันก็จะวิ่งอย่างนี้แหละนะครับ วิ่งวนๆอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จบจนกว่าเราจะถอดปลั๊กออกจาก ออกจากวงจรของเราหรือออกจากบอร์ดของเรานะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับบทนี้นะครับ ก็เท่านั้นเอง ก่อนออกนะครับ ออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้ เราต้องกด stop ก่อนนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ กดตรงนี้อีกทีหนึ่งออกไปนะครับสำหรับบทนี้นะครับ ก็เท่านี้เท่านั้นเองนะครับ cror นะครับ เปลี่ยนจาก crol เป็น cror นะครับ เราก็นะครับ ถ้าจะเรียกขึ้นมาดู เราก็มาที่ ซี ห้าหนึ่ง เอ่อ ตรงนี้นะครับ ซี ห้าหนึ่ง library function นะครับ เราก็ลองเรียกดูนะครับ ฟังก์ชัน cror นะครับ ปุ๊บ เคาะ enter นะครับ ก็มาก็เหมือนเดิมนะครับ character to rotate right แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ include ก็เหมือนกัน include intrin นะครับ ซึ่งเราก็ include ไว้แล้วนะครับ ผลพลอยได้จากบทที่แล้วนั่นเองนะครับ มันก็เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ ใครไม่เข้าใจโทรนะครับ โทรมานะครับ แต่ให้ถามด้วยโดยเฉพาะโปรแกรมนะครับ คือถ้าเป็นโปรเจกต์เนี่ยต้อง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 ถามก็ก็ได้นะครับ ถามได้แต่ว่าถาม แต่นะครับก็โทรมาถามแล้วกันนะครับ เราก็บอกไปอย่างความจริงใจนะครับ เราเรา compile ก็ผ่านบทนี้ก็ simulate ให้ดูแล้วอะไรก็ให้ดูแล้วนะครับ ก็นะครับขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บทนี้สวัสดีครับ